ดีฮะ คลิปนี้เราจะมาสรุปอัปเดตเซิร์ฟ Global ในเดือนมกราที่มันจะรัด patch มาแล้วก็ Timeline ของเซิร์ฟ JP นะครับ patch ที่มันรัดไป กิจกรรมจะมี Imaginary Realm ที่จะต้องสู้กับตัวฮานามินะครับกิจนี้จะเป็นกิจที่จะเน้นแจก medal ไอเหรียญแลกตัวคำสาปกิจนี้เพชรไม่เยอะประมาณ 500 มั้งถ้าจำไม่ผิดต่อกิจนะครับแล้วก็เอาฉายาถ้าแลกฮานามิมาแล้วก็มียูตะด้วยจะทำง่ายมากกิจนี้นะครับเป็นกิจที่น่าจะง่ายที่สุดของ Imaginary Realm แล้วนะกิจกรรมที่มันรัดมาจะเป็นกิจกรรม Story Event นะครับ Rain and Footstep จะมีตัวละครใหม่เป็นนานามิสีเหลืองแล้วก็การ์ดในตู้อีก 2 ใบ การ์ดใบนี้ในอนาคตจะได้ใช้ค่อนข้างได้ใช้บ่อยสำหรับทีมสีเหลือง ส่วนใบนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับนานามิสีเหลืองเนี่ยคลิปรีวิวจะลงต่อจากคลิปนี้นะครับแล้วก็อัปเดต Max Level 103 เกรด 10 นะครับผมซึ่งการ์ดแจกปีใหม่อ่ะ เป็นการ์ดแจกของเซิร์ฟ JP นะ ผมอยากให้มันแจกการ์ดนี้ในเซิร์ฟ Global มาก มันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างได้ใช้งาน เป็นการ์ด debuff น่าจะการ์ด debuff ใบแรกเลย ตรงนี้เราจะมาสรุป Timeline ส่วนที่เกมรัดไปกิจนานามิเนี่ยจะเป็นกาชาสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ภาคชุดนักเรียนนะครับผม ซึ่งตัวนานามิเนี่ยมันรัดข้ามมาหลายกิจมาก มีกิจแพนด้า มีกิจปี 2 ที่เป็นตัวละครแพนด้าสีแดง แล้วก็รัดข้ามตัวยูจิสีฟ้ากับมาฮิโตะ ตัวมาฮิโตะเนี่ยน่าจะมาเดือนมกราเหมือนกันนะครับ เพราะมันรัดตัวนานามิมาแล้ว ส่วน โทโดฟ้านี่ก็โดนรัดพี่โทโดผมโดนรัดซะงั้น การที่เกมรัดนานามิมาทำให้กิจเดือนมกราเนี่ยน่าจะวนเวียนอยู่กับกิจกรรมก่อนหน้าตัวนานามินี้ก็คือแพนด้าสีแดงแล้วก็ยูจิสีฟ้ากับมาฮิโตะตัวนี้จะเป็นตัวแรกแต้มนะครับน่าจะมาในเดือนมกรานี้แล้วนะแล้วก็โทโดสีฟ้ากิจนี้ก็น่าจะมาต่อเป็นช่วงกลางเดือนไม่ก็สิ้นเดือน แล้วก็เมกามารุกิจกรรมเนี่ย การ์ดใบนี้ควรจะเก็บนะครับการ์ดใบนี้ค่อนข้างได้ใช้ ส่วนตัวเมกามารุนี่ใช้ได้ถ้าอวย แต่ถ้าไม่ได้อวยก็ข้าม และกิจช่วงสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ชุดนักเรียนจะเป็น ตู้วนขายแล้วก็การ์ดโชโกะที่เป็นการ์ด heal แล้วก็ให้คำสาปอันนี้การ์ดที่ดีมากๆสำหรับตัว sup ถ้า 2 อันนี้โดนรัดมาในเดือนนี้ด้วยแล้วเดือนหน้าเดือนกุมภาเปิดที่ชุดนักเรียนเลย เดือนนี้จะมีเพชรให้เราทั้งหมดประมาณเกือบเกือบหมื่นเพชรนะครับแล้วในเดือนถัดไปก็จะปลดเกรด 11 ซึ่งปลด max level 109 นะครับกับแก๊งชุดนักเรียนก็จะมา แต่กรณีที่ถ้าสมมุติว่าเกมมันเลือกที่จะข้ามชุดนักเรียนไปก่อน โดยการเอากิจถัดจากชุดนักเรียนมาก็จะเจอกับ วนกิจของพี่น้องคันคำสาปแล้วก็จะมีกิจนานามิอีกกิจหนึ่งมาต่อกับกิจมิวะ ซึ่งธีม story event กับกิจกรรมอ่ะมันดูต่อกับไอ้พวกที่มันเอามารัดมาช่วงนี้ได้นะครับ อย่างถ้ามันเอาเมกามารุมาแล้วก็ต่อกิจมิวะก็ได้เหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะรัดพวกนี้มาก่อน แล้วแก๊งชุดนักเรียนอาจจะมาตอนช่วงเกรด12 เลยก็เป็นได้ แต่ที่สำคัญเลยสำหรับคนที่คิดจะเล่นเกมนี้ในระยะยาว ผมแนะนำว่าเมื่อตู้นี้เข้ามาให้เปิดตู้นี้นะครับ แก๊งชุดนักเรียนอ่ะ จริง ๆ มันไม่จำเป็นขนาดนั้น ถ้าอิงจาก Patch ปัจจุบันของเซิร์ฟ JP ณเวลานี้แก๊งชุดนักเรียนมันสามารถจะใช้อย่างอื่นมาทดแทนได้แล้วนะครับซึ่งเป็นกาชาในปัจจุบันของเซิร์ฟ JP แต่ตัวที่ยังไม่มีอะไรมาทดแทนได้จะมีตัวพออดิกีตาร์ตัวนี้ซึ่งเป็นตัว debuff ที่ดีมากๆในระดับ SR หรืออินุมากิ SSR ที่เป็นกิจกรรมตรงนี้นะครับ อินุมากิสีฟ้าตรงนี้ก็เป็นตัวที่ดีมากๆแล้วก็ยังไม่มีตัวไหนมาทดแทน2ตัวนี้ได้ในหน้าที่ของการ debuff ที่ไม่ต้องรอการกางอาณาเขตแบบเมงุมิสีเหลืองเพราะฉะนั้นถ้าเกมเลือกที่จะข้ามกิจชุดนักเรียนแล้วเอากิจ ช่วงหลังชุดนักเรียน มาดักก่อนก็เป็นไปได้เหมือนกันถ้าเกมทำแบบที่ผมคาดก็ชุดนักเรียนอาจจะโดนดันไปเดือนมีนาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นการคาดเดาของผมทุกคนไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่ว่าในกรณีที่คิดจะเล่นเกมยาวๆผมแนะนำว่ามันจะมีแค่โกโจกับโทจิที่น่าจะเปิดเก็บไว้นะส่วนเกโทเนี่ยสีฟ้าจะได้ใช้งานมากกว่านะครับแนะนำให้รอตัวสีฟ้า rerun หรือจะข้ามทั้งหมดเลยก็ได้แล้วก็ไปรอ ตัวละคร debuff ซึ่งจะช่วยให้เราแบบจัดทีมได้ง่ายขึ้นในอนาคตอิงจากปัจจุบันก็คือตัวละคร debuff ค่อนข้างจำเป็นกว่ามันยืดหยุ่นในการที่เราจะใช้ตัวละคร damage มากกว่าเราสามารถจะปั้นตัวทั่วไปมาเล่นได้เหมือนกันถ้าตัวละคร buff กับ debuff เราแน่นนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมที่เล่นทั้งเซิร์ฟ JP แล้วก็ Global ไม่ต้องเชื่อก็ได้ แต่อันนี้เป็นแนวทางให้กับผู้เล่นที่ ไม่ได้อยากจะเติมเยอะแต่ก็ชอบเกมนี้แล้วก็อยากจะเล่นเกมนี้ต่อไปยาวๆนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับทุกการดูวิดีโอของผมแล้วก็การกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปให้ผมเสมอขอบคุณครับ บ๊ายบาย